สวัสดีครับจากร้านช่างธันวานะครับ Oppo A37 ของคุณกมลชนกส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ ตัวเครื่องเป็นเวอร์ชันเก่าเป็น Android 5 นะครับ ไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้ เช่น YouTube นะครับ มันจะต้องอัพเวอร์ชันก่อนนะครับ และทีนี้การอัพเวอร์ชันเนี่ยต้องลงโปรแกรมทำเท่านั้น ตอนนี้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน10 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเดิมของแรกของลูกค้าที่ส่งมาเป็นเวอร์ชัน5 นะครับ ตอนนี้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน10 แล้วเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวลูกค้าต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เข้าที่ Play Store แล้วก็ใส่อีเมลนะครับ อีเมลของตัวเองนะครับ ใส่ได้เลย กรอกรหัสอีเมล กรอกรหัสผ่านใส่แล้วก็เข้าได้เลยนะครับ หรือจะใส่อีเมลใหม่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ สมัครใหม่ก็ได้ หรือใช้อันไหนก็ได้นะครับ โหลดได้ทุกอันเลย หลังจากใส่แล้วนะครับ ก็เข้าไปโหลดพวกYouTube นะครับ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ใส่อีเมลเข้าไป ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ส่งกลับลูกค้าขอบคุณมากครับ